สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมาย เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า Super Thanks ช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันทุกๆท่านนะคะเนาะดูแลสุขภาพกันทุกๆท่านนะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คนคุณและเขา ใครกันหน้าที่แอบปลื้มแอบรักแอบหึงแอบห่วงคุณหนักมากตอนนี้นะคะ เขาเป็นใครมาดูกันนะคะ อืม เป็นอัศวินถือไม้เท้าแล้วนะคะ ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูรักคุณ พร้อมที่จะ take action แต่จะค่อนข้างจะช้านะคะเนี่ย สายการงานคุณก็ได้นะคะ อืม ธาตุไฟเมฆสิงห์ธนูมองการไกลกับคุณนะคะ รักคุณแบบมั่นคงนะคะ พร้อมที่จะแบบคุณเหมือนกับลูกโล่อยู่ในมือของเขา เขามีแรงบันดาลใจนะคะ เมื่อเจอคุณก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แอบรักคุณแอบเนี่ย เป็นคนเจ้ามีเสน่ห์ กินดีอยู่ดี เติมเต็มให้ตนเอง รักคุณนะคะ เขากับคุณรักกัน เขากับคุณแสดงว่ารู้จักกันอยู่แล้วนะคะ ต่างคนต่างมีเสน่ห์ อืม เอ่อ จะมีการ เอ่อ เปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เขา เขาจะเดินทางมาหาคุณ มีความเจ็บปวด เพราะคิดถึงคุณ รักคุณ กลัวสูญเสียคุณไป คุณเป็นราชินี อยู่ในใจของเขา คุณเป็นคนใจดีใจบุญ คิดถึงคุณทีไร ก็ยิ่งเป็นทุกข์กังวลใจ เหมือนหัวใจจะแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ คิดเพียงแค่คิดว่าเขาคุณหลุดมือไปจากเขา นั่นแหละค่ะ เขาจะมีการเปลี่ยนแปลงให้ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมกับคุณ เพราะเขารักคุณ เขาสร้าง เขามีความภาคเพียรพยายามสร้างตนเองจนมีรากฐานมั่นคงในด้านในการเงินอยู่แล้วนะคะ รักคุณก็รักนะคะ พร้อมจะเข้ามาเปย์คุณ คุณเป็นของมีค่าราคา เปรียบเทียบกับสิ่งของอะไรไม่ได้อย่างนี้นะคะ เขาอยากจะเปย์คุณให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาเป็นคนใจบุญนะคะ อืม เสร็จ เอ่อ ยังลับๆล่อๆส่องคุณนะคะ ส่องคุณแบบว่าเสียดายกลัวสูญเสียคุณไปอย่างนี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะ นะคะ นิ่งเงียบก็จริงแต่ในใจเขาปวดร้าว เพราะคิดถึงคุณ อยากจะเปย์คุณ ให้เงินคุณสักก้อนซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินให้คุณปลูกบ้านอย่างนี้นะคะ The Tower การเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดี จากเขาเคยมีโก้เป็นมี เป็นคนที่แบบว่ามั่นใจในตนเอง ยอมหักไม่ยอมงอ นั่นแหละค่ะ คนคนนั้นแหละค่ะ เขาแบบพอมาเจอคุณหัวใจเขาอ่อนปวกเปียก เขารักคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ ทั้งๆที่เขาก็มีดี เขาค่อนข้างจะเลือกคบคนเข้า คนเข้าถึงพื้นที่ของเขายากจริงๆ เพราะเขาไม่เปิดใจ เขาระแวงกับคนรอบข้าง เพราะเขามีฐานะมั่นคง กลัวคนเข้ามาหลอกลวง ต้มตุ๋นในเรื่องการเงินของเขานะคะ จะมีใครสักคน take action แล้วนะคะ การเดินทางมาถึงหน้าบ้านคุณ หรือจะซื้อตั๋วเครื่องบินมาถึงคุณเลยนะคะ จะส่งข้อความเอกสารมาถึงจะ take action นะคะ เมื่อที่ผ่านมาอาจจะช้า เพราะว่าอัศวินไม้เท้า แต่เขามุ่งหน้ามุ่งตา ใจเขาถึงคุณอยู่กับคุณตลอดนะคะ คุณกับเขาประคับประคองกันมาสักพักในความสัมพันธ์นี้ลุ่มลุ่มดอนดอน เขาได้ชัดเจนกับตัวเองและว่าเขารักคุณจริงๆ กลัวสูญเสียคุณไป กลัวใครมาแย่งคุณไปจากเขา เขาพยายามกีดกันคนเหล่านั้นออกไปจากชีวิตคุณก็ได้นะคะ อืม อยากจะทุ่มเทให้คุณแบบ เออ The Star เขาเป็นคนที่มีเป็นนักร้องดารา มีชื่อเสียงโด่งดังในแวดวงสังคม หรือคุณ คุณกับเขาเป็น The Star ทั้งคู่ก็ได้นะคะ อืม มีออร่า มีแสงสว่าง มี ถ้าเขายิ่ง The Star การงานเขาประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะคะ มีชื่อเสียงวงในวงสังคมเขาอยู่แล้วนะคะ สถานะมั่นคงอยู่แล้ว แต่เขารักคุณนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทิศทางที่ดี ถ้าเขาเป็น The Star คุณกับเขาเป็น The Star คุณกับเขาอาจจะพูดคุยกันว่า เราคบหาดูใจกันไปแบบเงียบๆ รู้กันแค่สองคนหรือรู้จักกันแบบไม่กี่คนอย่างนี้นะคะ เพราะว่าด้วยด้วยหน้าที่การงานของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเขาเป็น The Star มีผู้คนรู้จัก หรือในองค์กรของเขาอาจจะไม่ยอมรับว่าเขาคบกันกับคุณ เพราะว่าเขายอมรับไม่ได้ ถ้าถ้าคุณแตกต่างกันเชื้อชาติศาสนาต่างวัฒนธรรม แต่เขาลุ่มหลงเสพติดคุณมากนะคะ รักคุณเป็นทุกข์นะคะ เสพติดหลงเสน่ห์เหมือนกับมีคุณแบบว่าโดนเวทมนต์ของคุณ คุณไม่ได้ไปทำอะไรหรอกค่ะ แต่ด้วยคำว่าคนเขารัก คนเขาถูกชะตานะคะ เขาคุณเป็นคนยังไง ทำยังไง อยู่ยังไง กิริยามารยาทท่าทาง เขาก็รักตัวตนที่คุณเป็นล่ะค่ะ นั่นแหละค่ะ เขายิ่งนานวันเข้า เขาเขายิ่งแบบเป็นทุกข์ทรมาน โหยหาคุณตลอดคิดแต่เรื่องอย่างถ้าสมมุติว่ายิ่งสิบแปดบวกได้สัมผัสร่างกายของคุณนั่นแหละค่ะยิ่งเสพติดยิ่งยิ่งลุ่มหลงของกับคุณ ไม่ไม่อยากจะปล่อยให้คุณหลุดมือเป็นทุกข์หนักเพราะรักคุณจริงๆนะคะนะคะอยากลงเอยกับคุณถึงขั้นแบบว่ามั่นหมายแต่งงานเลยนะคะเขาอยากจะให้ความยุติธรรมกับคุณอยากให้เงินคุณสักก้อน อยากให้คุณสุขสบายมาแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวเพราะเขาหลงรูปร่างหน้าตาของคุณหลงเสน่ห์คุณจริงๆความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเขาเขาลุ่มหลงคุณจริงๆนะคะใต้สำรับก็ The Emperor The Emperor ชาวต่างชาติจะเด่นนะคะ ถ้าคนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างจะถ้าคุณได้เป็นคนของเขานะคะถ้าเขามีอำนาจในมือเขาอยากควบคุมความสัมพันธ์ให้คุณอยู่ในการควบคุมดูแลของเขาเขารักใครนะคะเขาก็รักจริงนะคะพร้อมจะดูแลปกป้องห่วงใยอย่างนี้นะคะถ้าคุณได้ลงเอยไปเป็นของของเขาแล้วนะคะ เขามีเพียบพร้อมทุกอย่างสถานะกับคุณแตกต่างกันมาก ไม่ว่าสถานะการงานการเงิน หรืออายุ เชื้อชาติศาสนา แต่ยิ่งนานวันเข้าเขาก็ยิ่งรักคุณตกหลุมรักคุณ เพียงแค่คิดว่าคุณหลุดมือไปเขาก็ไม่สามารถ จะนอนหลับกินอิ่มนอนหลับได้ชีวิตเขาขาดหายไปหนึ่งเหรียญเขาค้นหารอเวลาใครสักคนมาเติมเต็ม อีกหนึ่งเหรียญเป็นสิบเหรียญเนี่ยค่ะ ก็คือคุณนั่นแหละค่ะ ความคิดเขาเปลี่ยนไปเมื่อเจอคุณนะคะ เขาพยายามช่วยเหลือคุณเขาพยายามอยากจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือถึงเขาไม่ได้ช่วยเหลือตัวด้วยตัวตนของเขาถ้าเขามีอำนาจมีลูกน้องบริวารเขาก็ใช้ลูกน้องบริวารของเขา มาคอยดูแลมาคอย support คอยช่วยเหลือคุณถ้าคุณต้องการทำอะไร อย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะ ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขารักคุณแบบจริงใจเขาลุ่มหลงคุณตกหลุมรักคุณตั้งแต่วันแรก ยิ่งนานวันเข้ายิ่งได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณคุณเป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน เป็นผู้ชายที่แบบ take care ดูแลเอาใจใส่ เป็นผู้หญิงก็อ่อนหวานนุ่มนวล take care ดูแลเอาใจใส่ เขานั่นแหละค่ะเขาไม่เคยเห็นคุณเช่เขาไม่เคยเห็นใครเช่นคุณ ทำไมคุณน่ารักทำไมคุณดู perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง ในสายตาของเขาเขาทึ่งตอนใหม่ๆเขาก็แบบช็อกเลยนะคะว่า มีคนแบบนี้จริงเหรอเหมือนคุณจริงเหรออย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะอยากถึงแบบว่าทำอะไรให้ความยุติธรรมเขารักคุณเขาอยากให้ยกย่องเชิดชูคุณออกหน้าออกตาในงานสังคมเปิดเผยตัวตนว่าคุณกับเขาคบกันก็ได้นะคะความรู้สึกของเขาในตอนนี้ความคิด ความรู้สึกของเขากับคุณ อืม เป็นทุกข์ เครียด กังวล ทำอะไรไม่ได้ กลับก็กลับไม่ได้ ไปต่อไปก็ไปไม่ถึง ถ้าเขาเดอะสตาร์ เขาได้แต่นิ่ง ปิดกั้นตนเอง อยู่ในพื้นที่ของตนเอง เขารักคุณนั่นแหละค่ะ รักจนล้นใจ แต่ด้วยสถานะการงาน สถานะการเงิน สถานะในสังคม คุณกับเขาจะแตกต่างกัน ถ้าเขาชาวต่างชาติ อืม เขาอาจจะมีตำแหน่งใหญ่โต หรืออาจจะเป็นแบบว่ามีกิจการการงานเป็นของตนเอง มีความมั่นคง ร่ำรวยมั่งคั่ง มีชื่อเสียงเดอะสตาร์ด้วยอาจจะเป็นนักร้องเก่าดาราเก่า เป็นที่รู้จักของวงสังคม นั่นแหละค่ะ เขาอาจจะเคยติดเพื่อนติดสุราเมเมา ชอบอย่างเรื่องอย่างที่ว่า สิบแปด บวก ที่ผ่านมาสำมะเลเทเมา พอมาเจอคุณนะคะ เขาอยากหยุดอยู่ที่คุณ แต่เขาก็พยายามพยายามปรับเปลี่ยนตนเองให้เท่าเทียมกับคุณ ให้คู่ควรกับความรักที่คุณมีให้เขา นั่นแหละค่ะ ที่สำคัญเขาก็รักคุณ เขาขาดคุณไม่ได้ แล้วอนาคตใกล้ๆเขาอยากจะทำอะไรกับคุณคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ถึงคุณจะแตกต่างกับเขา เขาก็โนสนโนแคร์แล้วล่ะค่ะ คำพิพากษาเขาได้ตัดสินใจ เป็นคนเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด กำลังคุมเดินทางมาหาคุณแล้วล่ะค่ะ ใส่เสื้อเกราะท่ามกลางหิมะ อืม คิดกังวลเขาจะเลิกกังวล วิตกกังวล เดินหน้าต่อไป ไม่อดทนรอคอยอีกแล้วนะคะ อดทนรอคอยมานานแสนนานเหลือเกิน เนี่ยค่ะ รักคุณแบบมั่นคง พร้อมที่จะดูแลปกป้อง พร้อมที่จะห่วงใย พร้อมที่จะแบบ <coughs> ดูแลช่วยเหลือคุณทุกด้านอย่างนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พอเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้คุณคุณนะคะ ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกท่านค่ะ บ๊ายบายค่ะ